ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแล้วนะคะ นั่ง LINE MAN มา
นั่ง LINE MAN มา100 บาทเลยนะคะ
เราก็จะเข้าไปดูกันเลย ตอนนี้เรามาถึงอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุก็คืออนุสรณ์สถาน 14 ตุลา ปิดปรับปรุงค่ะ
เราก็เลยต้องไปสำนักงานอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแทนค่ะ
ใช่ค่ะ
ใจมากแต่ว่าไม่เป็นไรไปได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่สำนักงานอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา
แล้ววันที่เรามานะคะ พี่เขาเป็นวันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าพี่เขาเก็บของมาแล้วกำลังจะปิดปรับปรุงใหม่นะคะ
จะ renovate
อันนี้ก็คือรูปแบบการสร้างใหม่นะคะ ที่เขากำลังจะ renovate เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็ที่ renovate หรือว่าทุบเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อทำลายนะคะ แต่ว่าทำให้เพื่อมันทันสมัยขึ้นแล้วก็ทำให้คนได้แบบเข้าใกล้มากขึ้น
อันนี้เรากำลังจะไปห้องรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะที่เขาจะเปิดคลังให้เราดูว่ามีของอะไรบ้าง
อันนี้นะคะก็เป็นโมเดลรูปแบบของกรวยแก้วที่จะอยู่ด้านบนของอนุสรณ์สถานค่ะ รูปแบบมีความเป็นเลี่ยมๆแสดงถึงการต่อสู้ของประชาธิปไตยยังไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นใบตัวจริงที่เขาแจกเมื่อวันที่ 5 ค่ะ ซึ่งมีอายุประมาณ 52 ปี อันนี้นะคะก็คือบทเพลงที่เขาร้องในวันที่ 13 ตุลาเกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาร้องให้ฟังนะคะ
สู้ไม่ถอยสู้เข้าไปอย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายฝ่ายศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม เราเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ ก้าวไปด้วยใจมุ่งมั่น เราจะสาดเขาจะพัน เราไม่หวั่นพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไปอย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลัง เอ้ยรวมกำลังพวกเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรี นี่นะคะ
ถ้าทุกคนอยากลองก็ลองไปซื้อหาเนื้อใน Google ดูนะคะ อาจจะมี
อันนี้คือเสื้อที่เขาใส่มาคนชื่อพิชิตใส่วันที่ 13เนี่ยรายละเอียดตามนี้เลย
อันนี้คือวันที่ 13 ตุลา
เสื้อตัวนี้ใส่ไปวันที่ 13 ตุลา 25 16 14 ตุลาถูกตีบนสะพานพระอยู่เกต แพทย์หลวงทำการรักษาและเข้าเฝ้า ได้รับพระราชทานอาหารข้าวราด พะแนงเนื้อ ไข่ต้มหนึ่งฟอง น้ำดื่มหนึ่งถ้วย เป็นพระมหากรุณาหาที่สุดมิได้ ขอทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี ขอเดชะ นายพิชิต นิชานุวัฒน์ 14 ตุลา
2542
2542
ค่ะ
ใส่ไม่ได้ 26 ปี
และนี่นะคะก็คือโปสเตอร์รายละเอียดของอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะคะ เนื่องจากณปัจจุบันนี้นะคะ ตรงที่เก่าเขากำลังปรับปรุง renovate อยู่นะคะ พี่เขาก็เลยทำการเก็บออกมารวบรวมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเนื้อหาด้านในก็
จะเกี่ยวกับ 14 ตุลาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้เลย
เป็นรายละเอียดที่สามารถให้พวกเรามาศึกษาหาความรู้ได้กันอีกทีนะคะ
อันนี้จะเป็นหมวกและธงชาติของ เสกสรรประเสริฐกูลนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นหมวกของนายเสกสรรผู้นำขบวนนักเรียนค่ะ ส่วนด้านบนจะเป็นธงชาติขนาดเล็ก ที่ได้มาขณะเคลื่อนทัพไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะน่าจะเป็นชุดที่เขาใส่ในตอนที่ประท้วง 14 ตุลาค่ะ ก็จะมีรูปอยู่นะคะ น่าจะเป็นคุณครูลูกเสือแล้วก็นักเรียนนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมี เป็นน่าจะเป็นเพลงนะคะบรรเลงเพลงของสายลมเปลี่ยนทิศแต่ดวงจิตมิได้เปลี่ยนเลย แล้วก็จะมีเพลงรำลึกอารมณ์พงศัพท์งันนะคะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพของทั้ง 13 คนนะครับที่ถูกตีตาว่าเป็นกบฏนะครับ จากบทความที่เราได้อ่านให้ฟังนะครับ ว่าเขาเนี่ยคือ 13 คนผู้บริสุทธิ์นะครับ ที่อยู่ๆก็มีความผิดนะครับ นี่ครับ
ก็ถึงจะเกิดอุบัติเหตุที่เรามาถึงแต่ว่าสถานที่ปิดปรับปรุงอยู่แต่ว่าเราก็ได้เจอพี่เขานะคะและพี่เขาก็พาเราเข้ามาดูคลังสิ่ง แบบที่เก็บของของเขา ก็มีทั้ง อุปกรณ์จริงๆ มีทั้งสมุดบันทึกที่เป็นของจริงๆ 52 ปีเลย แล้วก็มีสำเนาด้วย แล้วก็มีหนังสือหลาย ๆ อย่างก็เก่ามาก ๆ นะคะ
อยากให้ลองมานะคะ เพราะว่าจะมีสิ่งของที่แบบว่า ต้องน่ามองน่าดูมากเลยค่ะแบบว่าเป็นแบบสิ่งของและเหตุการณ์จริง ๆ ด้วย
ก่อนจะกลับนะคะ ก็ขอถ่ายรูปเป็นความทรงจำนิดนึง
เอาแล้วนะ3 2 1มึง bye bye กล้องกันเร็ว
บ๊ายบาย เจอกันงานหน้าจ้า